ming la mak kam nha thai bat ta phi atinan kho wor nha ko la mya we pi lo chip par ka nya atinan nha ko do phone le mai lu kho par ka nya to ba ti wo avocado lu kho par ka nya avocado wa ka nya berry di ko jar do black berry lu kho par ka nya black berry sao lia di ko jar do ma phuang lu kho par ka nya ma phuang lu ni ko jar do thu lia lu kho par ka nya ทุเรียนไปหน้าที่วัวจารอขนุนลูกขาวอัไเนี้ยขนุนงานเบี้ยวที่วัวจารอกล้วยลูกขาวอัไเนี้ยกล้วยตามเบี้ยวที่วัวจารอมะนาวมะนาวสตรอเบอรี่ที่วัวจารอสตรอเบอรี่สตรอเบอรี่ลูกขาวอะไรเงีะยอุ่นที่วัวจารอมะพร้าวมะพร้าว ทานทีก right so ูจะรอลุกตันลุกตันลูกกว่าอกันเนี้มิงโก็ที่กูจะรอมังคุดมังคุดลูกกว่าอกันเนี้นนีก็มอกี้ที่กูจะรอแก้วมังกรแก้วมังกรลูกกว่าอกันเนี้ยเสบียที่กูจะรออางุนอางุนกว่าอกันเนี้ยเพียรี่กูจะรอแตงโมแตงโมนั่นนั่นที่กูจะรอสับปะรด saprot ចេមោតនេះគឺជារោងោងោ lemondie គឺជារោសមសមលោកខវណាប៉ាន់នេះគឺជារោ apple apple tea tea គឺជារោម៉ាក់មួយម៉ាក់មួយជួយក៏នេះគឺជារោសមអូសមអូ malaka នេះគឺជារោផល្លងផល្លង เต็มบทที ira, ang, ่วจาจา罗มาละกอมาละกอเมียนที ira, ira, ma kok, kok. Ira, a, ่อ่จาโรมาปลางมาปลางพี่รอมายองชิดหรืออะไรกว่าอะไรเงี้ยมือที่ที่ว่าจาโรมาคำมาคำนั่นที่อ่จาโรสับปะรดกุยที่วจาโรมากอกมากอกจีที่วจาโรพุทธาพุทธา สีผิวดิวจะรอมายอมมายอมกันในโซดีลุงดิวจะรอลงกองลงกองเป็นแม่ดีิวจะรอสาวรสสาวรสแต่ยาดิวจะรอลำมุดลำมุดโอ้จ่าดีิวจะรอน้อยนาลูกกว่าหลังนะน้อยนาตะพันธุ์ยิวจะรอมะเดือ มะเตือแกนโซติอตีลีริโอจารอมัพไฟล์ลูกขอบานะครับมัพไฟล์เบลีติวุจารอบลูเบรีบลูเบรีซองดิจิชุเปลูอารอตูเจซุเตบานะครับเนาะตีขึ้นได้อตีนันๆชีเลยคอมเมนต์มาเยเกเลยทําบาได้อามาปังไงเลยอารอนัดเลยไปจาบาครับเนี่ยตีปิดซะเซาเซามาเมียก็รอจ่อต่อเลยได้นะครับ စကားကိုအခုမှစပြီးတော့လည်လာနေတယ်ညင်ငယ်ညမငယ်လေးများအတွက်အချိုးရှိမယ်လို့မျှော်လင့်ပါတယ်